นี่ไง ดูเดิน
มีแรงไหม
เจ้าชายฉันนี่มัน
มีแรงไหม
ใช่เจ้าชายเหรอเนี่ย
ดูมุกเดิน
ขอหน่อยนะ
ปีม รูปหนึ่งสอง
ไม่เอาขาด้วย
ไม่เอา
พี่บูมดาวน์โหลดต่อ
เออเดี๋ยวขอติดข้างนอกอยู่ก่อนจะทำอยู่ก่อน พี่บูม
อ๋อเราเป็นคนนี้เหรอใครวะ
พี่เหลือเต็มเลยอ่ะ แล้วของใครก็ไม่รู้เดี๋ยวหยิบมาหมดเลย
นะ
เห็นคนวางหยิบมา
จะเปลี่ยนงี้เนี่ย นี่ ไม่แต่งชุดเลยเนาะ
เนี่ยแม็กไปลงนั่นนะพี่สนามราชมังแล้วก็เดินมาต่อตอนเช้ามามอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้วมามอเตอร์ไซค์รับจ้าง
บอกว่าอยู่ตึกใหญ่ตึกใหญ่อยู่ตึกนี้
ไม่รู้ไงเขาบอกสนามราชมังก็ไปเลยแล้วแบบมามอเตอร์ไซค์เลยนะ
นี่ก็ไม่บอก
พี่เขาเอา160ไม่แต่ดีนะเขาเอา160ก็ได้ให้200เลยเพราะว่าเคยโดน500
นั่นไง200อีกแล้ว
เอาไปที่พี่เอาไปเลย200ผมบอกพี่เลยผมเคยโดน500ไม่คือแบบมันดีใจอ่ะที่คิดว่าแบบเขาจะแบบ300-400ขึ้นอะไรเงี้ย
ไม่รู้
ของพี่ผมเคยโดน500อะไรพี่เขาจะไม่เอาหรอกเอาคือพี่
นะนี่แอนกับแม่
ฮะ
นี่ไงกับแม่นะ
จริงเหรออ้าวเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
คลิกกล้อง ถายรูปกัน
ถ่ายรูป
ไหนก็
ให้ไปส่งแล้วล่ะ
เท้า จริงเหรอ เปล่า ครับ มันย้อนแสงอะพี่
พี่ถ่ายคู่เปล่า ถ่ายไหมเพื่อนผมเองถ่ายเปล่า
ถ่ายมา
ถ่ายให้ไหม
เฮ้ยแต่พี่หล่อ
แม็กถ่ายพี่กูดิ
ว่าครับพี่
ถ่ายปะโอ้พี่เอาซูมสักไกลเลย ซูมเอากัน แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ได้ครับ
ลองดู
ครับพี่
กินน้ำยัง
นี่เพื่อนแม็กทำงานอยู่นี่ คิวได้ละคนเทนดูดิ มีแขนไหมมีแขน
ไม่น่าล่ะ
กินน้ำ
ไม่ติด ให้น้องให้น้องอ่ะ
ปิ๊งอ่ะพี่ ของขาวไว้ก่อนนะอย่างงี้ช่าง
โอ้ยโอ้ย
กำลังโรยอยู่โอเค ต้องปรับวะเนี่ยพี่เดี๋ยวพี่ปรับ
จริงๆแล้วได้อะแต่มีแผนอยากได้
ต้องคอยถามนะ
เออสวย
ไหนวะกินตรงนี้มันเป็นสี
จ่ายค่ามอเตอร์ไซค์หมดแล้ว
ไม่มาโทรบอกก่อนโทรร้องเรียนก่อน
ร้องเรียนเหรอ
ร้องเรียน เฮ้ย บัตรก็ไม่มีตังค์ เนี่ยแต่นี่ยังไม่ปิดใช่ไหมธนาคาร
แลกเงิน
ดู พี่สุฝึกมาไงเนี่ยแซวตลอดเลยนะ
แลกเงินอะไรเย็นนั่นเหรอ